สวัสดีครับวันนี้เรา จะมา นำเทคนิค การคูณการหารพหุนามที่ได้นำเสนอไปแล้วนะครับนะในวิดีโอเก่าๆนะครับว่าเราจะเอาเทคนิคนั้นมาใช้ได้ยังไงนะครับ ก็ โจทย์มีอยู่ว่านะฮะเป็นข้อสอบเก่านะฮะเข้าเตรียมทหารในปี 52 นะครับ x กำลัง4ลบ 9x กำลัง2บวก14เนี่ยหารด้วย x กำลัง2ลบ x ลบ4เนี่ยเหลือเศษเท่าไหร่นะครับ เราก็จะแปลงนะตรงนี้ โดยการใช้เทคนิคการหารนะครับการตั้งหาร ก็โจทย์ก่อนนะครับ x กำลัง4นะสัมประสิทธิ์คือ1นะครับ x กำลัง4เสร็จแล้วก็ต้องเป็นกำลัง3ใช่ไหมไม่มีก็ต้องใส่0ไป แล้วก็เป็นลบ9นะฮะของ x กำลัง2 x กำลัง1มีไหมไม่มีไม่มีก็ใส่0ไปนะครับ แล้วก็14นะอันนี้จะเป็นตัวบังคับนะครับว่ามันต้องเรียงลงไปอันไหนไม่มีสัมประสิทธิ์มันคือ0นั่นเองนะฮะ จากนั้นก็หารด้วยใครครับหารด้วยตัวนี้ x กำลัง2ลบ x ลบ4ก็นำสัมประสิทธิ์มาคือ x กำลัง2คือ1นะครับอันนี้ก็เป็นลบ1อันนี้ก็ต้องเป็นลบ4นะครับ นะอันนี้เป็น x กำลัง1กำลังอันนี้กำลัง2นะครับกำลัง1แล้วก็0นะครับ จากนั้นก็ เป็น สิ่งที่เราจะต้องดำเนินการต่อนะครับไอ้ตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับถ้าลอกโจทย์ผิดมันก็ทำให้ผิดนะฮะ1นี่ก็ได้1นะครับ1หาร1ได้1เอาเฉพาะตัวนี้นะเฉพาะตัวนี้นะครับจากนั้นเอา1ตรงนี้คูณเข้าไปนะครับ คูณเข้าไปก็ได้อะไรครับ1คูณนี้ได้1 1คูณนี้ได้ลบ1นะ1คูณนี้ได้ลบ4เปลี่ยนจาก นะ ลบเป็นบวกนะครับลบเป็นบวกก็คืออันนี้ก็เป็นลบนะครับอันนี้ก็เป็นบวกอันนี้เป็นลบนะครับอันนี้ก็เป็น0นะลบ1บวก1นะมารวมกันเนี่ยนะนี่ได้1อันนี้รวมกันแล้วนะครับเป็นบวกนะจากลบเป็นบวก รวมกันแล้วได้ลบ5นะครับดึง0ลงมานะดึง0ลงมา จากนั้น แล้วก็1เนี่ยนะมาหา1ตัวนี้นะตัวหน้าสุดเนี่ยนะได้ตำแหน่งตรงนี้ตรงกันเนี่ยคือ1นะครับก็เอา1คูณนี้เข้าไปได้1 1คูณนี้เข้าไปได้ลบ1 1คูณนี้เข้าไปได้ลบ4นะครับ จากนั้น เราก็ จะแปลงตรงนี้นะครับจาก บวกกลายเป็นลบ จากลบก็กลายเป็นบวก นะจากลบกลายเป็นบวกนะครับ แล้วก็มารวมกันอันนี้ก็ได้0เหมือนเดิมนะฮะอันนี้ก็ได้เท่ากับลบ4ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็ได้กับ4แล้วก็ดึงตรงนี้ลงมานะครับได้14นะ จากนั้น สิ่งที่เราดำเนินการต่อก็คือเอา1เนี่ยมาหานี้ได้เท่ากับลบ4ใช่ไหมลบ4แล้วก็ลบ4คูณนี้เข้าไปได้ลบ4นะครับได้ลบ4 1คูณนี้เข้าไปนะฮะได้เท่ากับ4ใช่ไหม แล้วก็นี่คูณไปได้ลบก็กลายเป็นบวก16นะครับบวก16 จากนั้น ก็แปลงจากลบเป็นบวกจากบวกเป็นลบจากบวกเป็นลบนะครับออกมาจะได้0จะได้0ตรงนี้ได้เท่ากับลบ2ตำแหน่งนี้แหละที่เขาเรียกว่าเศษนะครับ เศษ ก็คือคำตอบนะครับคำตอบของสิ่งที่ดำเนินการมานะครับคำตอบของตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับคือลบ2นะครับได้เศษกับลบ2นะ ทีนี้ จะขอแนะนำ ว่าหลังจากเราได้คำตอบมาแล้วเราก็จะดูว่า เราจะสามารถนะครับสามารถ ตรวจสอบได้ไหมนะเราตรวจสอบว่าถูกต้องไหมนะ เอาดูที่จะตรวจสอบยังไงนะครับ เราก็เห็นว่าตัวตั้งหารด้วยตัวหารแล้วก็ผลหารแล้วก็เศษนะครับ มันก็จะมี ความจริงที่ว่า นะครับตรงนี้ทั้งหมดทั้งหลายตรงนี้แปลงนะครับออกมาเป็น ตรงนี้ว่า ตรงนี้นะ เราก็ได้ว่า ตัวตั้งเนี่ยนะฮะก็คือ x กำลัง4เนี่ยนะลบ 9x กำลัง2บวก14นะฮะจะเท่ากับนะตัวหารก็คือ x กำลัง2ลบ x ลบ4คูณผลหารก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้คือ x กำลัง2บวก x ลบ4แล้วก็ บวกด้วยเศษก็คือลบ2นะครับนะตรงนี้นะ ทีนี้เราจะพิสูจน์ว่าตรงนี้ถูกไหมนะครับวิธีการคือคูณกระจายกันไปแต่จริงๆเราเรียนวิธีการคูณมาแล้วนะครับเราก็แปลงตรงนี้ให้เป็นการคูณซะนะครับก็คือเอา1นะครับเอาสัมประสิทธิ์มา1ลบ1แล้วก็ลบ4เนี่ยนะกับคูณกับตรงนี้ก็เป็น1นะครับ1แล้วก็ลบ4เหมือนกันนะครับ นะ คูณมาจะได้อะไรฮะ4ลบ4คูณลบ4ก็เป็น16นี่ก็กลายเป็น4นะฮะลบ4กับลบ1นะฮะนี่ก็เป็นลบ4ถูกไหม ต่อมา นี่คูณนี้ก็เป็นลบ4นะครับนี่คูณนี้ก็เป็นลบ1นี่คูณนี้ก็เป็น1นะครับ นะออกมานะมาตรงนี้นะ ทีนี้ ตัวสุดท้ายก็คือ1 1คูณนี้ได้ตรงนี้นะได้เป็นลบ4นะครับ1คูณนี้ได้ลบ1นี่คูณนี้ก็ได้ครับ1นะครับ เอาทั้งหมดเนี่ยมาบวกกันนะครับมาบวกกัน ก็ได้เท่ากับ16นะครับนี่ได้0นี่เท่ากับลบ9นี่ได้0อันนี้ได้1นะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบแล้วว่าตำแหน่งนี้เป็น x กำลัง0 1 2นะ ออกมาแล้วเนี่ยเมื่อเรามาบวกกับตัวนี้เข้าไปนะครับนะบวกนี้เข้าไป ก็คือบวกตัวสุดท้ายนี่แหละนะครับก็คือเป็นลบ2เข้าไปกลายเป็นบวก14นะครับ นะ0ลบ9แล้วก็0แล้วก็1ซึ่งตรงนี้นะครับจะแปลงออกมาเป็น เป็นพหุนามก็คือตัวนี้เองนะครับนะตรงนี้นี่เองเพราะนี้ x กำลัง0นะฮะ1 2นะ แล้วก็กำลัง3ไม่มีนะครับนี่กำลัง4นะครับก็ได้คำตอบที่ถูกต้องแสดงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยถูกนะครับนะเป็นการตรวจสอบคำตอบว่าเศษเนี่ยที่เราตอบว่า-2เนี่ยถูกไหมนะคำตอบคือถูกนะครับ เรื่องใหญ่ใจความก็คือเรื่องของการคูณและการหารพหุนามนะครับจากโจทย์นะเป็นวิธีทำ นะแล้วก็มีวิธีการตรวจสอบ นะครับ ถ้าเรามีเวลา ก็จะสามารถ นะมั่นใจได้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ผิดนะครับนะก็ลองไปฝึกฝนดูนะครับนะฝึกฝนดูด้วยความ มุ่งมั่นนะฮะ วิริยะอุตสาหะ ความสำเร็จก็จะมาถึงเรานะครับ ก็ไปฝึกฝนดูนะครับขอให้โชคดี